จ้ากินข้าวนำกันจ้าไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ตุ๋นทรงเครื่องหมึกสด เมนูง่ายๆเฮ็ดให้บีบีกินนะคะเพิ่นเป็นคนมักบ่มักกินของเผ็ดนะคะนี่ค่ะ น่ากินบ่คะพี่น้องเฉพาะสีสันก็น่ากินแล้วเนาะเดี๋ยวมีอย่างอีกแน่เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า กับข้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือแจ่วนะคะตำแจ่วพริกขั่วมะเขือเทศจี้เป็นสันนะคะหน้าตาน่ากินบ่พร้อมแล้วแล้วแต่ปลานะคะเดี๋ยวทอดปลาเสร็จก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวก็หลากหลายค่ะมื้อนี้นะคะ พร้อมแล้วจ้ะปลาทอดก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะปลาทอดนะคะปลาแม่น้อยซื้อปลา ทับทิมจ้ะปลาทับทิมมาจากร้านแขกทอดเอานะคะแม่น้อยบ่มักปลานึ่งนะคะ หมึกไข่ตุ๋นหมึกสดก็ครบทรงเครื่องก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนแจ่วก็เรียบร้อยแล้วรอเวลากินค่ะเดี๋ยวอาบน้ำอาบหยังแล้วจึงจะได้กินข้าวนะคะ อาหารพร้อมแล้วเหลือเวลากินเท่านั้นจ้า มืดตื้อๆเนี่ย มืดมืด หิวข้าวแล้ว ไม่เค็ม แซ่บๆพี่น้องยำถือกกึกกึกกึกอยู่ อาบน้ำซับผมผมว่าในแห้งหิวข้าวคัก เอาทางนี้จะได้ไม่เกิดอะ ปลาทอดตำแจ่ว ผักหั่นแขก ลูกแม่พินสิมากินข้าวนำ ถ่าบ่ไหวมันเลิกงานบ่าย 3นี่บ่ายโมงครึ่งแล้วกินก่อนเลย ปลาทับทิม ซื้อร้านแขก วัน มื้ออื่นไปเฮ็ดไส้กรอกซอยแม่พินนะคะ เลิกเรียนแล้ว ขวัญมาหับ เพราะว่าแม่พินมันสิเอาไปส่งวัดมื้อวันอาทิตย์ให้มันพอให้มันแล้วเรียบร้อยเทื่อเดียวเพราะว่าเฮาวันอาทิตย์เฮาสิไปวัดกันนะ พี่บัวได้แง่ สำหรับเขาสิเอาไปเตรียม เฮ็ดขายวันที่ 5 สิงหาวันแม่ จัดงาน รายได้เข้าวัดนะจ๊ะทุกบาททุกสตางค์ จับ แจ่วมันต้องคุยพี่น้อง เมื่อวานไปใต้บ้านประวัติศาสตร์ แล้วเฮ็ดคลิปหาย ไปกับบีบี ถ่ายเสร็จแล้วสิมาอัพคลิปบ่มี มื้อสิไปใหม่ รอขวัญมากินข้าวแล้วก่อน นัดแม่พินไว้เจอกันอยู่พุ่นอยู่บ้านประวัติศาสตร์ในเมือง ว่านเข้าไปกับบีบี อุตส่าห์เว้าอย่างดีโน่นนี่นั่นโอ้ยเสียดาย วันนี้บีบีบ่เข้าไปนำ นางสละสิทธิ์ นางอึดอัดเข้าไปข้างใน ให้แม่น้อยเข้าไปผู้เดียวแม่น้อยก็บ่เข้าแล้ววะแม่น้อยก็ชวนแม่พินนำอยู่ แต่ว่าดีตรงบีบีได้เข้าไปเบิ่งแล้วเมื่อวานนี่ เอาตรงไหนมาแก เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่นะคะแต่ว่า <coughs> ก็อยากไปถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ ใกล้กัน บริการ <coughs> บริการดีดี มีกาแฟให้กินพร้อมมีขนมให้พร้อม ดูฟรีนะคะ
อืม ทำไม
พอแล้วเหรอ แม่น้อยมักหัวปลา พากันตื่นสายมาเนี่ย ก็เลย ได้กินข้าวบ่าย เมื่อย เลาะหลายกันแล้ว อันนี้ป้าจะไปทิ้ง ขยะ ทิ้งกระเป๋าทิ้งเสื้อกันหนาว กระเป๋าเดินทาง ล้อมันหลุด เพื่อนจะไปทิ้งให้ ก็เสื้อกันหนาว รองเท้าเก่า มั่งหัวปลามาได้พี่น้องก็แซ่บแซ่บ ฟินขนาด กินไหมพี่น้องตั้งง่ายหนึ่งค่ะคอ ลงคอตอมหลด กินหัวปลาแสบแสบจนเพิ่นกลืนกลางเข้าไปพร้อม เมื่อคืนยังมาฝันเลยนะเรื่องบ้าน ฝันเป็นเรื่องเป็นราวทั้งคืนนะ วันนี้ไปต้องขอก่อน ถ่ายคลิปคลิปหาย เมื่อวานบ่ได้ขออนุญาต เจ้าที่เจ้าทางก่อนถ่าย มื้อนี้ไปใหม่ ไปขอก่อนจังสิถ่าย เดินอ้อมมาจนฮอดบ้านพม่าแล้ว หาย เขาอยู่บ่ แม่จะได้หุงให้ขวัญใหม่ให้กินให้หมดในหม้อ ขวัญมามีไข่ตุ๋นเหลือแล้วแม่ทอดไข่ให้มัน มื้ออื่นขวัญก็บ่ได้เฮ็ดงาน ช่วยกันเฮ็ดไส้กรอกไปวัดอรุณ แม่ปู่ก็สิไปเฮ็ดซอยแต่ว่า แม่ปู่ไป เฮ็ดวีซ่าก่อน แม่ปู่ไปอุปซอลากลับมาจั่งสิไปบ้านแม่พิน ไปเฮ็ดต่อ ซอยกัน เพราะว่า30โลนะคะเพิ่นสั่งมา ไม่มีค่าแรงใดๆนะจ๊ะ ไม่มีการเอาค่าเฮ็ดหยังเอาแต่ซื้อว่าซื้อของเท่าใดก็เอาบิลไปให้ทางวัดเท่านั้นนะคะ ให้เพิ่นเฮ็ดใบเบิกส่งคืนเงินขึ้นมา ช่วยกัน คนละไม้ละมือ ทำนุบำรุงศาสนาให้มันคงอยู่ไว้ อยู่ประเทศนอกก็ให้มันมีคือเขา ศาสนาพุทธเฮา เพิ่นหาเงินเข้าวัดทุกปีละจ้ะ เป็นค่าเช่าค่าหยังนะค่าใช้จ่าย โอ้แซ่บ แซ่บแจ่ว เนื้อไว้ให้มันกินหน่อยเอาจานมาใบหนึ่งแม่จะแทะเนื้อปลาไว้ให้ขวัญมัน ส่งมาให้ร้านกินน้ำเนี่ย สองสาม ส่งไว้อีจ่อยมัน เดี๋ยวไปให้จอยมันแน่ นะจอย มีไข่ตุ๋นอยู่ เอาบ่ เอาไหนเอานี่ ลูกโตลูกเพิ่นเลี้ยงใส่กันพี่น้อง ใส่ปากค่อยมัก กินก่อน แล้วเอาหม้อข้าวมาให้แม่หน่อย ไม่เอาหม้อใบในนะ แม่จะล้วงข้าวออกกินให้หมด ข้าวมันเหลือบ่หลายกินให้หมดจะได้หุงไว้ให้หลาน หนูหยิบถ้วยน้อยแม่ใบ ถ้วยที่หนูใส่นมเปรี้ยวอ่ะ ด้วยแม่คอย อีกชั่วโมงหนึ่งก็มา บ้านนอกเข้าเสียงสี่ราคาเหลือกระจงมาให้กัน นี่ไม่ได้ก็สิเล่มให้เขาหมด แสบแก้ว บอกว่าเราจะเอารถไปจอดที่เดิมเลยนะแล้วขึ้นมากินข้าวก่อนค่อยไป ผู้เอ่ยส่งข้อความมาแล้วไปตอบกันแล้วสองคนเขาเสียละวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย บีบีเป็นคนบ่เว้า กินข้าวมันก็นั่งจังซี่แหล้วนะแม่ถึงมาเปิดกล้องก็จังซี่บ่ค่อยคุยนอกจากว่าอารมณ์เพิ่น ต้องเข้าใจอารมณ์เด็กน้อย ตามภาษาเขาสิล่ะจ้ะ เราต้องเข้าใจบุคคลเพศที่สาม เขาจะมาจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะบัดคือเฮาก็บ่ได้เด้คนเฮามันบ่คือกัน บอกแม่แล้วบ่สว่าแม่มาไม่ไปด้วยเด้อว่าซั่น มันจะนั่งไปข้างนอก กลาง บอกให้ร้านนะ บ้านเก่าเนาะเขาเจ้าก็เปิดปีละเทื่อ ก็อาบธรรมดา โอ้อิ่ม แซ่บ หอมแดงคุยนะ อิ่มแล้ว <coughs> ส่งให้หลาน หอมแดงบ้านนี่มันหวาน หวานกว่าเมืองไทยมันบ่หึน ใส่ได้ข้าว ซื้อข้าวลาวมากินลองเบิ่งค่ะ ข้าวเวียงจันทน์ ถุงละ5 โล อยู่ร้านนั้นน่ะ วิลลิสเด้อจ้ะ มี นุ่มดีดีหอมหอม ข้าวมะลิ อิ่มครับ ถุงหนึ่ง99โคนเด้อข้าวลาว5 โล ข้าวมะลิแซ่บอยู่ อิ่มคักบาด เมี้ยนพาข้าวไว้ให้หลาน ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ ไปแล้วนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ